月を見るたび思い出せ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม FPS วิชาดังเรน ในเกม King of Fighters All Star วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับสลักหินใหม่นะ สลักหินตัวใหม่ก็เป็นสลักหินวงเดือนวงพระจันทร์นะ <laughs> ก็ว่าไปนั่น แล้วก็มาดูที่คอนเทนต์ก็ก่อนไป อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวผมก็ตีมาได้ถึง15นะ ก็ถือว่า <laughs> ยังน้อยอยู่ แต่ถ้าถึง20นี้คงจะลำบากนะ ก็มันออกแดงหมดเลยอ่ะผมก็ตัวแดงก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากัน เพราะมันมีค่าอยู่นะเนี่ย ไอ้พวกที่ตกใจตกใจเนี่ย ค่าพลังไม่ถึง 43,000 นะ ส่วนตัวมันมีให้กวาดล้างนะ เดี๋ยวเนี่ย มันรีมาแล้ว มันมีให้กวาดล้างนี่นะตรงเนี้ย ก็กวาดล้างหาได้จากไหนใช่ไหม มันก็จะเป็นร้านค้านะ โอเค มันจะเป็นร้านค้าที่เราไปซื้อมานะ ก็มันมีสิ้นสุด 25 วันนะตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย คือมันจะรีนะ ประมาณเดือนหนึ่งนะ คือรีชั้นทั้งหมดพวกเนี้ย เป็นร้อยชั้นเลยดูดิ แล้วก็ส่วนพวกเนี้ยมันจะชนะ คือถ้า5ตัวมันจะชนะ3ใน 3 ใน 5นะ3ใน5แล้วก็ไอ้สีฟ้าๆพวกเนี้ย คือก็ว่าชนะ2ใน3นะ2ใน3ไอ้ผมไม่กล้าเล่นให้ดูหรอก มันน่าเสียเวลา โอเค มันจะเล่นได้ไอ้สีฟ้าเนี่ย ประมาณ จำนวน5ครั้งนะ5ครั้งผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ก็พอเข้าใจนะ เดี๋ยวผมไปดูตรงที่สลักหินเลยดีกว่า ไป เราก็เข้ามาที่จัดการสลักหินนะ ปั๊บ มันจะมีตรงเนี้ย วงดาววงเดือน <laughs> ซึ่งผมก็ไม่สักก้อนหนึ่งเลยนะ ไปที่ออนก่อน ส่วนตัวนี่คือว่า ต้องให้ได้3ดาวก่อนนะ ถึงจะใส่สลักหินพวกนี้ได้ แล้วก็พวกเศษพวกนี้ได้จากการแยกส่วนนะ เดี๋ยวผมแยกให้ดู อันนี้ไม่จำเป็นก็แยกส่วนได้ โอเค ผมแยกกันอีก อันนี้เหมือนกันไหม balance นี่โจมตีนี่เก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้กับพวก collabo แล้วก็ไหนอีกอันนี้เยอะเยอะอันนี้ซ้ำกันแยกได้ มันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะ ประมาณเนี้ย โอเคแล้วก็ไปที่สร้างนะ ก็ไปที่ item นี่ไงแนะนำนะให้เพื่อนๆ คือพยายามเอาชิ้นนี้ได้นะ ชิ้นเนี้ย ก็เรามาดูที่แต่ละอย่างนะว่ามีอะไรกันบ้างข้างใน ไป อันนี้เป็นส่วนสีแดงนะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีแบบว่ายังไงอ่ะผมเรียกเอฟเฟกต์พิเศษกับเอฟเฟกต์ skill นะ เอฟเฟกต์พิเศษคืออะไรเอฟเฟกต์พิเศษก็คือไอ้พวกเนี้ย พวกติดพิษเอยเลือดไหลเอย holy พวกเนี้ย มืดมิดพวกเนี้ย มันจะแยกไป2ประเภทนะเห็นไหม ไฟฟ้าช็อตพวกเนี้ย แต่ส่วนเป็นหินกับ ทำให้มือนี้มันไม่ใช่นะมันคือการ stun นะอย่าเข้าใจผิดนะพวกนี้มันจะไม่มีนะแต่ทำให้เป็นหินอ่ะ แล้วเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เป็นสไตล์นะกำปั้นจับแล้วก็ปล่อยพลังนะ ส่วนนี้เพื่อนแยกว่านึกซะว่าตัวไหนที่ไม่มียังไงอ่ะไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะไม่มีความเสียหายพิเศษอ่ะ ผมยกตัวอย่างเช่น จินกาซามะนะ หรือว่าดูง่ายๆก็ได้พิตตี้ซีโร่นะ พิตตี้ซีโร่เนี่ยเขาจะมีท่า strike นะคือเนี่ย strike อันนี้ใส่ FP เพิ่มใช่ไหมอันนี้ประเภท strike เพิ่มขึ้น 1% นะ แล้วก็อันนี้ใส่กับพวก balance ก็ balance นึกถึงใครอ่ะที่ว่าไม่มี พวก ไม่มีท่าไอ้นั่นอ่ะเอฟเฟกต์พิเศษอ่ะนะ ก็ลองนึกดูว่าตัวสีแดงตัวไหนนะที่ไม่มี เดี๋ยวผมมาดูง่ายๆหน่อยที่ว่า อย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น K นะ K13 อ่ะของเขาเป็นสายป้องกันใช่ไหมสายป้องกัน แล้วก็เพิ่มปริมาณความเผาไหม้ขึ้น 4% นะ แล้วก็ เพิ่ม FP 1% นะไอหินนี้สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์พิเศษให้กับK ได้นะแต่มันก็ต้อง random มานะมันก็ต้องสุ่มนะ มันจะสุ่มออกทุกครั้งครับที่เรารวมมาได้นะ ถ้าไอ้นี่ก็เป็น strike ใช่ไหมแล้วก็ ใส่กับสายประเภทป้องกันก็คือ จินคาซามะแต่ต้องเป็นสีน้ำเงินนะไม่ใช่สีแดงนะต้องใส่ธาตุสีให้ถูกด้วยนะอันนี้ ไม่งงกันนะโอเค อย่างนี้ก็อย่างเช่นสีแดงใช่ไหม สายฟ้าก็กรีกนะ กรีกสีแดงอ่ะนะของเขาก็สายโจมตีก็ใส่ได้นะ นั่นคือประเภทเอฟเฟกต์ ความเสียหายพิเศษนะ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่อยากใส่พวก Holy ใช่ไหม ก็นึกถึงคิสลินะเดี๋ยว นี่สีแดง คิสลิF E I เฟต้าตัวใหม่ใช่ไหม BS ตัวใหม่ก็ เป็นสายสีทอง อย่างเช่นยกตัวอย่าง คิซารินะคิซาริที่ว่าเฟต้าตัวใหม่ใช่ไหมของเขาติด Holy นะ ใส่ Holy ของเขาไม่ใช่ประเภทโจมตีนะของเขาเป็นประเภทสาย balance เห็นไหมของเขาเป็นสาย balance เราก็ต้องใส่ให้ถูกนะ หรือว่าของเขาคือเขาจะมี skill อยู่2ประเภทใช่ไหมก็คือ skill จับ เนี่ย skill จับต้องหาสาย balance ของเขาไว้ตรงสายอีกนะ เห็นไหมอย่างเช่นหินเนี่ย มันเพิ่มการจับ เพิ่มให้กับสาย balance นะ ก็แนะนำให้ใส่กับคิสริได้นะ BS นะ หรือว่าจะเป็นสี หรือว่าจะเป็นสีม่วงนะก็ BS ตัวใหม่ที่ออกมาก็คือ Zero ใช่ไหมZero Original ก็ไปดู ของเขามีปล่อยพลังนะคือของเขามีเอฟเฟกต์ทั้งสองอย่างใช่ไหม ทั้งความเสียหายเลือดไหลแล้วก็ติดพิษแล้วก็มีท่า ความเสียหาย skill เนี่ยเป็นท่าปล่อยพลังนะก็ของเขาเป็นสายหมัดใช่ไหม สายโจมตีก็เนี่ยฮะ ใส่ประเภทนี้ได้เลยนะ หวังว่าคงจะไม่งงนะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าผมรวมได้อ่ะเดี๋ยวผมจะไป ติดตั้งให้ดูนะโอเค ส่วนผมก็ขอไปสุ่มไอ้การ์ดไม่ใช่สุ่มการ์ดสุ่มกล่องนะสุ่มกล่องกิลสักนิดหน่อย ไปที่บอสกิลก่อน อย่างที่ผมบอกนะคำนวณผลของกริดฮาร์วาร์ดมันจะวนมาอีกทีนะ เนี่ยก็เข้าใจกันนะ โอเคครับอันเราก็ไปสุ่มกันเลยนะไป แล้วก็หินเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะได้มาตอนที่เราสู้เคลียร์ด่าน ชั้นละ10ชั้นละ10นะ มันก็จะได้มาโอเคผมใช้ก่อน ไม่อยู่2แล้วอันนี้เลือกนี่แล้วกัน วงพระจันทร์เป็นเศษนะจะได้เศษมา โอเค ก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะถึงจะได้มา ครับเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะ ไป โอเคได้ของได้นี่มา สีเหลืองสายฟ้า หิมะกัดก็ว่านไป อีกอันหนึ่งปั๊บ โอเค เฮ้ยได้โอลี่ด้วยเหรอ เออเว้ย โอลี่สีม่วงใครอีกวะต้องมาหาอีกแล้ว แล้วก็เกรด10ไปเลย แพ็ค ไม่ได้สายฟ้าสีเหลือง มืดมิดสีน้ำเงิน เผาไหม้ โอเค ก็ถือว่าได้ดีนะ ครับส่วนตัวก็ขอจากลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรติดใจสงสัยยังไงมาถามได้นะครับผมพร้อมจะตอบได้ทุกเมื่อนะครับ และก็ขอเวลาผมมาปั้นไอหินพวกนี้สักหน่อยนะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาก็เป็นแรมเดือนนะ น่าจะเยอะอยู่ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย